สำนักงานคลังจังหวัดพังงาขอนำเสนอภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดพังงาประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เศรษฐกิจในภาพรวมของจังหวัดพังงาขยายตัวร้อยละ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด เมื่อเทียบกับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากการขยายตัวของเศรษฐกิจทั้งด้านอุปทาน การผลิต และด้านอุปสงค์ การใช้จ่าย เศรษฐกิจด้านอุปทานขยายตัวร้อยละ เจ็ดจุดหนึ่ง เมื่อเทียบกับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคบริการขยายตัวร้อยละ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง เมื่อเทียบกับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามการขยายตัวของจำนวนผู้เยี่ยมเยือน ภาษีบำรุงท้องถิ่นจากโรงแรมและภาษีมูลค่าเพิ่มประเภทโรงแรมและภัตตาคารที่ปรับเพิ่มขึ้น ได้รับแรงส่งจากการจัดงานประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดพังงาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเพณีดั้งเดิมที่มีนักท่องเที่ยวและประชาชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก รวมถึงการเปิดหมู่เกาะสุรินทร์และหมู่เกาะสิมิลันหลังจากปิดเพื่อฟื้นฟูธรรมชาติเป็นเวลา หก เดือน ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่มีชื่อเสียงระดับโลก ประกอบกับปัจจัยส่งเสริมการเดินทางได้แก่ มาตรการยกเว้นการตรวจลงตรา วีซ่าฟรี การยกเว้นบัตรตมหกในด่านทางบก และการเข้าสู่ฤดูกาลท่องเที่ยวของภูมิภาคยุโรปและภูมิภาคอเมริกา ส่งผลให้นักท่องเที่ยวกลุ่มตลาดไกลเดินทางเข้ามาเพิ่มขึ้น ภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดสี่ เมื่อเทียบกับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากปริมาณการใช้ไฟฟ้าในโรงงานอุตสาหกรรมและทุนจดทะเบียนของโรงงานอุตสาหกรรมที่ปรับเพิ่มขึ้น ภาคเกษตรกรรมหดตัวร้อยละ เจ็ดจุดสาม เมื่อเทียบกับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากผลผลิตยางพารา ปาล์มน้ำมันและโคที่ปรับลดลง สะท้อนได้จากสภาพอากาศที่มีฝนตกอย่างต่อเนื่องและความชื้นสูง เกษตรกรผู้ปลูกยางพารามีจำนวนวันกรีดยางลดลงโรคลำต้นเน่าจากเชื้อราในต้นปาล์ม และแนวโน้มความต้องการบริโภคเนื้อโคที่ลดลง ส่งผลให้ผลผลิตออกสู่ตลาดได้น้อย ในขณะที่ผลผลิตสุกรและกุ้งขาวแวนนาไมปรับเพิ่มขึ้น ผลจากการเข้าสู่ฤดูกาลท่องเที่ยวทำให้ความต้องการของตลาดสูงขึ้น ประกอบกับราคาที่จูงใจและการบริหารจัดการที่ดี เกษตรกรจึงเร่งนำผลผลิตออกสู่ตลาดเพิ่มขึ้นเศรษฐกิจด้านอุปสงค์ขยายตัวร้อยละ ห้าสิบหกจุดสอง เมื่อเทียบกับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การเบิกจ่ายภาครัฐขยายตัวร้อยละ เก้าสิบสามจุดสอง เมื่อเทียบกับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากรายจ่ายประจำจากงบประมาณ รายจ่ายลงทุนจากงบประมาณ รายจ่ายประจำขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และรายจ่ายลงทุนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีการเบิกจ่ายเพิ่มขึ้นผลจากคณะรัฐมนตรีเห็นชอบมาตรการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณและการใช้จ่ายภาครัฐประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปัจจัยสนับสนุนการกระตุ้นเศรษฐกิจและให้หน่วยรับงบประมาณใช้เป็นแนวทางในการดำเนินการ การบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า เมื่อเทียบกับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากภาษีมูลค่าเพิ่มที่จัดเก็บได้ จำนวนรถจักรยานยนต์นั่งส่วนบุคคลจดทะเบียนใหม่ และภาษีจากฐานการบริโภคปรับเพิ่มขึ้นได้รับแรงส่งจากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด และรายได้เกษตรกรที่เพิ่มขึ้น ในขณะที่จำนวนรถยนต์จดทะเบียนใหม่ปรับลดลง ผลจากสถาบันการเงินยังคงระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อโดยเฉพาะสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ การลงทุนภาคเอกชนหดตัวร้อยละ สิบสองจุดหก เมื่อเทียบกับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากพื้นที่ให้อนุญาตก่อสร้าง จำนวนรถยนต์เพื่อการพาณิชย์จดทะเบียนใหม่ และปริมาณสินเชื่อเพื่อการลงทุนปรับลดลง สะท้อนได้จากคุณภาพสินเชื่อปรับได้ลง ทั้งนี้คณะกรรมการนโยบายการเงินมีมติให้ลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายมาอยู่ที่ร้อยละ สองจุดสองห้า เพื่อช่วยบรรเทาภาระหนี้ เสถียรภาพทางเศรษฐกิจของจังหวัดพังงา อัตราเงินเฟ้อทั่วไปปรับเพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดสี่ จากการสูงขึ้นของสินค้าในหมวดอาหารและเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ อาทิ ไข่ไก่ นมสด ปลาลัง กุ้งขาว ปลาหมึกกล้วยเป็นต้น การจ้างงานคาดว่ามีจำนวนผู้มีงานทำ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันยี่สิบสอง ราย เพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดแปด ภาคการคลังจังหวัดพังงามีดุลเงินงบประมาณขาดดุล สี่ร้อยหกสิบแปดจุดสี่ ล้านบาท หน่วยงานภาครัฐจัดเก็บรายได้ต่ำกว่ารายจ่าย โดยมีรายได้จัดเก็บรวมเป็นเงิน เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ ล้านบาท ปรับเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบจุดหก รายจ่ายรวมเป็นเงิน ห้าร้อยสี่สิบห้าจุดแปด ล้านบาท ปรับเพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสาม สุดท้ายนี้ขอขอบคุณหน่วยงานเจ้าของข้อมูลที่อนุเคราะห์ข้อมูลเป็นประจำทุกเดือน ขอบคุณค่ะ